ความสุขความสำเร็จรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบสอง เดือน สี่ฤดู หนึ่ง ปีและตลอดไปขอให้ทุกท่าน เฮง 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 รวย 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 โชคดี โชคดี โชคดีหมื่นคำอธิษฐาน
โทษนะครับ
สมปรารถนาบ่วงสื่ออยู่อีก ขอบพระคุณครับ
พี่พี่ พี่เชิญเชิญคนนั้นออกมาหน่อย ใครอ่ะ รอรอแป๊บนึง เห็นเห็นคน โอเคครับหนึ่งมองกล้องนะครับหนึ่งสอง กล้องนี้
มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม ขออีกรูปครับ หนึ่งสอง สามขออีกรูปครับ
พรุ่งนี้ลงหน้าหนึ่งเลยนะครับ ลงหน้าหนึ่งในเพจของคณะงิ้วไซ้ย่งฮงนะ ต้องดูต้องดูครับ
หนึ่งสองสาม
เพจไซ้ย่งฮงดังมากครับตอนนี้เพจคณะงิ้วไซ้ย่งฮงดังมากนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ และท่านเจ้าภาพงิ้วด้วย ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเอาตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ ครับผมอาจารย์ อ่าเดี๋ยวพระเอกเราสี่คนนี้เดี๋ยวขึ้นมาแสดงงิ้วด้วยนะฮะพระเอกสี่คนคนนี้หล่อมากเลย เด็ดไอดอลด้วยโอ้โหหล่อจริงๆนะฮะ